ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งกระเจ้าดำนาได้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้สูบน้ำขึ้นใส่ให้นี่อยู่นี่ที่ไทยที่คาด ที่ดำให้นี่ก็ได้ น้ำบ่มีพี่น้อง ฝนบ่ตก ครึ้มมืดครึ้มอยู่ได้เด่นนี่ มีเม็ดฝนลงอยู่ แต่หากว่าพอสิได้น้ำได้ตอนอย่างดอกพี่น้องเอ้ย ใช้เครื่องสูบเอา สองให้นี่ ให้นี้แล้วก็ให้นี้ แล้วก็ให้นี้ สามให้น้อย สูบเอาน้ำซาน้อยๆนี่นะนี่เครื่องเอาเครื่องฮอนด้าสูบเอา ดิ ส่วนทางใต้มีน้ำอยู่ทางใต้พวกเจ้ากำลังดำอยู่คาดไถแล้วแหละ อันนี้ได้สูบแซวมันสูงพี่น้อง ไปเบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งกระเจ้าดำหน้าดู อากาศคือดีแท้มื้อนี้ พอแดด รอบบ่าย รอบเช้าอันโอ้แดดอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หน้าก็อยู่ใกล้ๆบ้านนี่แหละพี่น้องเลย ดิ เว้ย นี่เป็นแถวลงไปนี่แหละดำก็ได้ อันนี้ตะกร้าก็เจ้าลกไว้อันนี้ โอ้ลกลายขนาดเลย เราจ้าง ลกจ้างดำ ดูดิปู้นี่ เจ้า กำลังดำอยู่เดี๋ยวย่างลงไปเบิ่งให้น้อง ย่างลงไปเบิ่งกับเจ้าดำ โอ้ฟ้า มันคือห้องแท้สัตว์ ปาสิตกกับบ่ตกฝนก็ได้เนาะ โอ้ย ปาโถ หญ้ามันคือขนาดแท้นี่ คือหญ้าแท้เลย หญ้ามันคือบ่อนั้นเนี่ย ปุระ จักคนดำ ปุระ โอ้คนหาบกะ
ดำออกอันนั้นก็ได้
นี่น่าจะได้หมวกแบบนี้นะนี่
ป้าเขาจะซักเขาจะบอกแล้วซื้อมาให้
อีหลี บ่ อยากได้ขนาดได้หมวกนี่
บ้านหมุนเอาเขาว่ามีขายค่ะ
บ้านมุ่งบนน่ะนี่
มีบ่
เออ
มีอะไร
ร้านใด
ทางโทก็ท่อเก้าน่ะ
เพราะร้านอันร้านมันไม่ขายอัน
ร้านขายเขาอะน่ะ
ฮะ
ที่แกเจ้าขายเขาไหม
ที่เขา
ไปเบิดแล้วเนาะ อันที่เราเคยขายไอ้อุปกรณ์เบ็ดนะ
วิ่งกับสองคนพุ่น
ข้างธกสเก่าหัน
ไปแล้วจักบาทละ
โอ้
50
เดี๋ยวสิไปซื้อเอาสัน
สาวไม่เห็น
นี่เอานะ
อืม
ฮะ บ่ได้ย่านหนาว
ก่อนนะ 50ตอน
อืม
นี้ก็ที่6-70นี่แหละคันว่ายัง
เออ
ประมาณนี้แหละ
ขึ้นก็ได้ เอ็กซื้อมาบ่ใส่ค่อยมั่ง
มัน มีแนวหัดจอหัน
มันเจ็บหนังหัว
บ่
นี่
มันบ่ได้ซื้อ
เฮ็ดเอาก็ได้
โอ้
บ่ต้องลงทุนไปซื้อดอก
อืม
เชิญหุ่มมาเฮ็ดเอาก็ได้
อืม
มันก็บ่มีอันนั้นคือเก่า
บ่มีเนี่ยก็
แนวเกาะแนวรัดอันนั้นคือเก่าหั่นแหละ
อืม โอ้คือดำถี่จัง
ก็มันดำที่ไหนมันสาหั่นไม่ได้น้อยหั่นเออ
โอ้ โอ้อยากถี่แห้งเลยเนาะ
บ่อัน เพิ่นจักมากกว่าสิ
บ่
ที่ฮักข้อก้าเว้ย
โอ้ <laughs> หักคอกาไว้
เพิ่นมักอันเพิ่นมัก้สีที่เพิ่นเว้าฮะ
โอ
ไทยหน้าเพิ่นอาศัยว่ามันขึ้นแล้วมันจอดกันเลยนะตรงนี้
อืม อ่า
ก้าบ่
กล้าบ่อึด
ที่ฮักข้อก้า ลูกล่อข้างน่ะจ้องไว้ย่านแม่นางบ่มีเวียก
โอ้
อืม
ตัวใดมองมัน
อืม
อันนั้นบ่หกก็ดำตัวใดมันหกหลายก็ยับออกไปแม่จัง
เอาเราไว้สามจักหน่อย
จักหน่อยเราก็ได้มาลกหญ้าแหละนี่
บ่ได้ลกง่าสิเอ็ดน้ำคันนา
อืม
อ๋อโอ้ยจังรอมึงโลดบ่เชื่อเจ้าสิบ่ได้ลก
เพิ่นจังว่าค่อย
บ่ได้ลกบ่ได้ลก
อืม
บ่มาเด้อค่อยลบเนี่ย
อ๋อ
โอ้ยจะคือว่าบ่มา
<laughs>
มันจะแพ้ค่อย
ไปนะแม่
เออ
สิให้พ่อใหญ่ซักมา
เฮ็ดหยัง
เอาเครื่องตัดหญ้ามาไถสะก่อนเลาะนี่
ตัดเฮ็ดไปเตอ
เออ
ให้เราตัด
สิลกหญ้าเพราะว่า
อืม
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าเพราะว่า
เออ
มันก็บ่ได้เป็นตาเบิ่งทำบ่ให้ก็ทำบ่ตัดก็ได้เนาะ
แม่น
อืม
โอ้ยเกินปัญญาบ่คักคือเกี่ยวตัวดอกหมอ
บ่แม่นกล้าเจ้าสิเบิดโลแม่นะ
ตัดโดย
มันสิเบิดจังไดก็เป็นตา
ได้จัก
บ่แล้วกล้ามัดนี่นะ
มันก็ได้อยู่20เซนเนาะ
มาเลย
ว่าถี่วะ
ให้มันเอาลุงเมฆอาศัยว่ามัน
20เซน
ก่อนนึงมันก็สิซ้ำนี้แม่นเอาเออซ้ำนี้ว่าแต่ก่อนนะ
อืม อืมอืมอืม
มันก็ให้มันอันนี้
อ้าวเอ็ดขึ้นในคลิปเห็นไหม
อืมเป็นไง
วัดนี่นะวัด
คือออกสิ
โอ้เขาเจ้าผูกเสือกไว้ฟัง
เออคือเอานะ
โอ
พูน
แบบเซอร์
้
กับฟัง
เวย์เลยนะบนเซอร์เวย์
เออเออ
คืบ
เออเออ
เอามองนี้นะแล้ว
เออ
ก็ซองมึงเอามองนี้สินะ
เออ แม่นหั้นแหละก็ดำ
แนวดำอันนั้น้ซื่อๆเนาะ
หนาดินบ้านเฮามันก็ ดำทีแน่
เออ มันเป็นข้าวกลางมันบ่แม่นข้าวอันขอ
อืม อืม
ยุกินดา
อายุมันน้อย
มาพี่มาหาแม่สิ
ได้
แม่จะเอาทางคอ
ก็บ่ดำที่มันก็อันไปว่างๆ
เออ มามา มาซอยกันที่เอาหน้าเดียวไปเลย
เอาหน้าเดียวไปเลยบ่ไอ้
อืม
จะไปใกล้มันอีลากกลางเว้นหัน
อืมแม่นกลางคืนจึงไปใกล้เนาะ
กลางคืนมันบ่ได้ใกล้กันไอ้น้อยคนละหมู่ มันมีไผอมผ้ามาว่าก็มีไผเสื้อดอกลักแล้วนอนใกล้กันก็นอนโละ
อืม
เมื่อไหร่ลูกผมนอนสามคนเต็มที่นอน
เออ
เดียวนอนได้ไหน
ไปว่า
โอ้
มึงไปหัน
สามคนแล้วเต็มที่นอนแล้ว
นี่น่าโอ้
ไม่รู้เยอะนะ
อืม
มันบ่ยอมเนี่ย
อันแล้วมันขยันไหลมันจังสันแหละ
แยกพอก
อย่าขยันไหลไหมเฮ้ย
อีพ่อตียามใดเจ้าที่นอน
อืม อืม
พ่อว่ายามใดมึงสิรับนอนเจ้าก็คือกันแหละยามใดเจ้าที่นอนว่า
บักโอผู้หนึ่งบ่ยอมนอนทั้งขอบ
อืมย้อนกลาง
กลางอย่างเดียว
โอ้
โอมเอ็งไม่ให้แม่นอนข้างตรงกลางเลยบอกคนว่า
อืม
พี่โอไม่ให้นอนหรอกนอนตรงนี้แหละอีแม่น่ะคนว่า
<laughs>
อยู่ฮันบาท
อืม
หาบักเอาพูดเลยเนาะ
อันนั้นได้ หากได้ไปนอนเฝ้าเอาได้
มันก็ไปหาบักอีเตอ
เอา
เอามา
โอ้ยมันก็ไปหาผัวอีบุ๋มพุ่นเลย
เออหัวอีบุม
ไปนอนเฝ้าเอา
จะไปอีเตอร์แล้ว
บักอีเตอก็
กระสันมันบ่ทันกับเจ้า
โอ้ยมันบ่นอนบัดมือบัดคืนเหมือน
บักหมู่ 15
<laughs> แม่น
หาอยู่หัน
บ่มีนอนพวกนี้
ลุงแม่
อืม
บักบ่หมู่15นะหัวอีบุม
จะบักอีเตอร์แหละลืมชื่อมัน
อืม
หอกแต่มันผัวอีบุ๋ม
บักหัวอีบุมละหูจักแต่หัวอีบุมหูจักลืมชื่อ
อืม
โอ้คือแดดออกมาแล้วบาดนี้
โอ้ยอะไรอะไร
ตายห่าแล้วฮ้อนแล้วบาดนี้
เกี่ยวเข่าบอกไปได้
ฮ้อนแล้วบาดนี้
ไม่ได้กลัวไม่มือภาพเหรอ
อืม
แต่หัวหมู่15แล้วเดียวนี่ หาบักบัดแดงๆแล้วก็เอาบักซื้อบ้าน หมู่15มองบักมอบักคนไปอยู่นะ
สำนี่หน้าดำหน้าจักต้น
ตั้งนี่แหละ
<laughs> หนึ่งสองสามสี่ สี่ต้น
มันเอาไปทางขวางเพราะว่ามัน
กวางโพด
ขานย่างเพราะว่าลายรถลายเหล้าเขา
แม่นอยู่ นี่แหละพอดีแล้วนี่
เราน้ำคนมันบ่มีอันดีจักอันดอก
โอ้ย
ฟังชื่อนะแม่
ก็เลย
เออ
ดำผู้เดียวแล้วเสียนะ
เอ้ยแดดออกแล้วบาดนี้
โอ้ยอะไรอะไร
อืม
ทำงานขนาดเลยทีนี้
เด็กก็ทำงานเนาะถึงเวลา
อืม
รถเราได้คิด
เขา
ฟังกันแล้วเจ้าเลือกเว้นหลกกับโต๊ดมานี่
วังเมื่อกี้นี่ก็พักเที่ยง
สามให้สองยังอีกสองให้แล้วอีกบ่นี่
ตอนบ่ายมามักจะสด
แล้ว
อ๋อเอาให้แล้วเหรอ
ให้น้อยๆมันก็บ่ได้โดด
คันบ่แล้วก็จ้างต่ออีกแม่เนาะ อ๋อ
คอยสิ
คอย
บ่ต้องย่านเจ็ด
บ่ เออก็เออค่อยโพดเนาะ
ต้องย่าน
บ่หลายดอกใครดอกผู้เดียวเขาได้ให้นั้นบ่คือบ่ไทยบ่คาดซะให้นะ
บ้านได้ปั้นรถจมละเมื่อยหลายละเมื่อมือนั้น
อ๋อ
เพื่อนค่อย
<laughs>
เบิ่ง
อืม
รถติดลม
ทีนี้เลยอ้าออกอ้าออก
รถติดลมหน้าท่ารถเขามาล่ะเปิดคาราโอเกะร้องหมอก็ได้
พูดอ่ะหญ้าจนอันนั้นจะให้นะ ฮะดี ทำงานเลยฮะดี
ทำงานหมอเอ้ย
ทำงานเลยผู้รถไถ
เปิดคาราโอเกะได้หมอก็ร้องอากอากตัวมือนั่น เออ จักอยากรู้
รู้จักไหม รุ่นเดียวกัน
ก็ผู้ช่วยไหม
เออรุ่นเดียวกัน
เออหมู่ที่ห้า
เรียเบิ่งคือสิบ่เจ็บแอวเนาะ
แล้วบางนั้นกับป้าเมียแล้ว
เอาไปได้บุ่มได้สองที
<laughs> คือสิบ่เจ็บแอวนะพากันก้มดำหน้า
ก็อีบุ่มมันนี่
ถ้าคนเจ็บแอวต้องยืดขึ้นต้องแอนเอิกล้นไหม
เจ็บจักคน
อันนี้เบิ่งบ่เป็นตาเจ็บแอวดอก
ลองเบิ่งดูหาจักมัดดูหาคนนี้
เจ็บจังไดมันบ่มีแอว
ลงมาลองเบิ่งจักมัดกันนะ
เออ <laughs>
เหี่ยวไป
บ่ใครอยู่
มันบ่มีแอว
เดี๋ยวเบิ่งว่า
ผู้ใดก็บ่มีหมองกิ้วแล้วติ
มันจะมองเต็มเต็มบ่
ว่าหลายคนนี่มันไวอยู่ผู้ละเล็กละน้อยไป บุดเดียว ใครอยู่
ขนาดเจ้าบ่เอาบุตรหลายที่ถึง
โอ้ยคันคือคู่มือนี่หันห้อยสิเอาเป็นทีมฟุตบอลบ่ได้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันเอาบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เอามาเอาลายๆนี่เอามาเพื่ออหย่าง
เอาซ้ำใดเขาก็มาอยู่นำดอก
เอามาดำนา
โอ้ยเจ้าอยู่ว่า
<laughs>
เจ้าอยู่ว่า
ป้าหันฝนตกดีใจขนาดเนาะ
ปากก็ออกเลย
มีแต่ข่าวสิว่าฮิ ไปโลดเจ้า
เออ
กูมือนี่ฮันนี่บ่มีดอกเด็กน้อย
แม่นได้เขาบ่เฮ็ดนาได้คู่มือนี่
ห่วย
มีแต่ผู้เฒ่าเฮ็ดนา
ไปเอ็ดอยากดำกระดำแม่เขาสิว่า
อ่า
ไปทำไมเจ้าเขาสิ ไปบอกเจ้าอยากดำเขาว่า
แม่นหั่นแหละ
เจ้าละได้ติ จม
เอาเจ้าเจ้าเจ้า
มันคือจักมาปักต้นกาบลูกกาบ
โอ้ยเข้าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานพุ่นแหละคู่มือนี่บ่คือแต่กี้
ถามว่ามันรู้จักคำว่าดำนาบ่นี่
ว่าสิลงน้ำเพิ่นเหรอ คุณแหละคุณหน่อยน่าจะไปห้อง
ดำนานี่มัน
ไปทางไหนเนาะเบิ่งก่อน ปั่นให้ได้เนาะให้หญ้าหลายๆนี่บ่
บอกให้เราลง
ลองดู เอา ลงให้นี้ เออ <laughs> เอาปั่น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  โอ้หญ้าเนาะ ปั่นเอาอย่างเดียวเลยตัวนี้ ได้ไถอยู่นี่ บ่ได้ยินแล้วเนาะรถนี่เนาะ เอา บ่ได้ หนา โอ้มันเป็นโนนได้ฮะ แสดงว่าปั่นเทื่อนึงแล้วบ่คักแล้วปั่นใหม่อีกในบางท่านี่ <laughs> โอ้ยเป็นตาจมเนาะ โอ้ยมันเป็นตาจมแท้ เอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ